โรงเรียนบ้านห้วยปอ ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลห้วยแถลง อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบสาม คน มีผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู หก คน พนักงานราชการ สอง คน บริหารงานโดย นางสาวเปรมใจ จิตตวิบูลย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยปอ หนึ่ง การเตรียมความพร้อมตามมาตรการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้นตามเกณฑ์ที่คาดหวัง จัดให้มีสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ และนิเทศกำกับติดตาม หนึ่งจุดสอง โรงเรียนบ้านห้วยปอ ได้มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษา ทั้งด้านผู้บริหาร ด้านครูผู้สอน ด้านผู้เรียน สอง ดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ สองจุดหนึ่ง การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ สองจุดสอง จัดสรรสวัสดิการด้านการศึกษา ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน ค่าหนังสือเรียน สองจุดสาม เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ และยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สองจุดสี่ ส่งเสริมการเรียนการสอนโดยใช้ เอ ไอ มาเป็นตัวช่วยในการสอน สองจุดห้า มีการสอนทักษะอาชีพให้กับนักเรียนที่ใช้ได้ในชีวิตจริงเพื่อสร้างรายได้ สองจุดหก โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ Active Learning โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติในแต่ละรายวิชาหรือกิจกรรมต่างๆ สองจุดเจ็ด โรงเรียนได้มีการปรับปรุงห้องน้ำ ห้องสุขา ให้เป็นสุขาดี มีความสุข สองจุดแปด โรงเรียนมีนโยบายในการรักษาสิ่งแวดล้อมและการใช้พลังงานอย่างประหยัด ปิดน้ำ ปิดไฟ และดูแลความปลอดภัยของโรงเรียนให้เรียบร้อยทุกครั้ง